สวัสดีเพื่อนเมาสายคริปโตทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค XRP Army และท่านที่สนใจในระบบนิเวศของ XRPL นะครับ วันนี้มาคุยเรื่องกราฟเรื่องราคากันเพียวๆเลยนะไม่มีคุยเรื่องของตัวคดีเพราะว่ามันยังไม่มีอัปเดตนะจริงๆก่อนหน้านี้ก็คือคดีมันเรียบร้อยมากเลยใช่ไหมจนกระทั่งมาเริ่มเกิดเรื่องก็คือว่าราคาเนี่ยนะมันเริ่มมี action ใช่ไหมแล้วก็เป็นที่ค่อนข้างตื่นตระหนกตกใจในช่วงประมาณสักสองวันที่ผ่านมา แล้วผมเองพอดีจริงๆโพสต์ใน community ใช่ไหมของตัวเองเนาะใน YouTube เนาะแล้วก็โพสต์ใน Facebook บอกว่าเอ้ยถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันทะลุ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ดอลลาร์ได้นะ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เนี่ยนะ น่าจะได้เรื่องนะนั่นคือโพสต์ที่มีการคุยไว้ล่าสุดแล้วในที่สุดมันก็ทำได้เมื่อวานนี้นะคราวนี้ วันนี้เนี่ยนะหลังจากที่ปิดแท่ง day ไปเมื่อตอน เจ็ดโมงเช้าใช่ไหมมันก็มีอาการที่ขึ้นไปแรงมากตอนนี้กำลังย่ออยู่นะ แต่นะแต่มันมีประเด็นที่น่าสนใจคือว่ามันขึ้นอยู่คนเดียวนะคือพูดง่ายๆคือในตลาดเนี่ยจะขึ้นอยู่ตัวเดียวค่อนข้างจะแรงนะมีเบาๆอย่างเช่น เอ ดี เอ มี Doge ใช่ไหมขึ้นตามมานิดหน่อยนะแต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่จะติดลบกันหมดเลยมันเลยเรื่องที่น่าแปลกประหลาดใจส่วนตัวนะที่คุยกัน ในในกลุ่ม XRPL Army เนี่ยแล้วก็ผมนะก็สังหรณ์นะว่าอาจจะมีวงในใช่ไหมที่รู้เรื่องของการ settlement ใช่ไหมการยอมความเนี่ยมาแอบเก็บถ้าจำได้นะเพื่อนเดือนไอ้ week ที่แล้วสินะ week ที่แล้วเนี่ยมีคนมาซื้อไปห้าร้อยล้านเอ่อรู้สึกว่า ยู เอส ดี นะ อันนั้นจำไม่ได้เหมือนกันพยายามหากันอยู่ว่าเป็นห้าร้อยล้าน XRP XRP token หรือว่าห้าร้อยล้าน ยู เอส ดี แต่ว่าเอ่อไม่ว่าจะหน่วยไหนก็แล้วแต่มันซื้อมหาศาลมากเมื่อมาสักอาทิตย์ที่แล้วนะตอน ศูนย์จุดสาม กว่านะแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้อยู่ๆก็บวกกับไม่มีไม่มีคุยเลยใช่ไหมเอ่อถามว่าประมาณสองวันที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาร่วม สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคแต่แต่ใจเย็นนะมาคุยเรื่องของ game plan แล้วกันนะเนื่องจากสัปดาห์หน้านะจะเป็นช่วงสำคัญนะมันจะปิดแท่ง week ใช่ป่ะนะโทษทีแท่ง week เนี่ยกำลังจะปิด ตัวเช้าวันจันทร์นะนะแต่มันจะมีแท่ง month เนาะที่จะปิดอาทิตย์หน้าพอดีดังนั้นช่วง week หน้าน่าจะ critical นะก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเดียนะเพื่อให้เป็น มุมมองนึงแล้วกันนะเผื่อเพื่อนๆจะใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการเทรดหรือการลงทุนนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นขาประจำนะเราเราถือกันยาวอยู่แล้วเป้าเนี่ยเราพูดกันตั้งแต่ EP สามสิบห้า ที่เป็นเวอร์ชันอัปเดตใช่ไหม EP หกเนี่ยที่เป็นเวอร์ชัน original นะเราพูดเป้ากันมาเป็นปีแล้วนะมีทั้งเป้าระยะสั้นเป้าระยะยาวนะเดี๋ยวมาทวนกันนะ อย่างแรกก่อน สำหรับเมื่อวานนะสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือเงี้ยแถวแถว ศูนย์จุดสี่เจ็ด เนี่ยนะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะในกราฟ day นะปกติไอ้ตัวนี้ก็เป็น basic indicator ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้เนี่ยจากที่เคยเล่นต่ำมาตลอดเนี่ยมักจะเป็นสัญญาณนะที่ถือว่าเป็นการกลับตัวในภาพใหญ่นะครับนะผมมองว่ามันอาจจะมีการย่อหรือลงเป็นไปได้ปกติแถว อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยมันต้องมีทำให้เจ้าเล่ห์กันนิดนึงนะ อาร์ เอส ไอ ก็มา peak พอดี อาร์ เอส ไอ ก็เองก็ประมาณแปดสิบกว่าใช่ไหมโทษทีประมาณเจ็ดสิบห้าโอเคก็ถือว่าค่อนข้างจะ overbought นิดหนึ่งนะ ดังนั้นระยะสั้นเนี่ยนะครับนะผมมองว่าภายใน เจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องมาดูแท่ง day วันนี้นะสังเกตวันนี้นะขึ้นไปสูงสุดเนี่ยนะครับ ศูนย์จุดห้าห้า เลยนะขึ้นไปบวกประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะช่วงเช้านะแล้วตอนนี้กำลังย่อนะคราวนี้ตอนนี้ห้าสิบจะยืนไม่ยืนนะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะแท่งนี้นะแท่ง day วันนี้เนี่ยจะปิด เจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะเพราะฉะนั้นต้องมาดูอีกทีหนึ่งถามว่าถ้าตราบใดก็แล้วแต่ที่ปิดได้เหนือนะตราบใดก็แล้วแต่ที่ปิดได้เหนือ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เนี่ยนะถือว่ายังสวยอยู่นะ ยังไงก็แล้วแต่สำหรับคนที่อย่างที่บอกถ้าส่วนใหญ่จะมีของหมดแล้วนะถ้าถ้าถามว่าคุณไม่มีของเลยเพิ่งมาเปิดเจอเนี่ยถามว่า ศูนย์จุดสี่เจ็ด เนี่ยก็เป็นทั้งแนวรับแนว cut นะถ้าถ้าเอาแบบง่ายๆนะไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนนะแต่ว่าถ้าเกิดพูดกันเชิงภาพใหญ่นะที่เราคุยกันนะเนาะเป้าหมายของเราเนี่ยเรามองที่ all time high ก็คือแถว สามจุดสาม เหรียญนะ ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมติว่า indicator คืออย่างนี้ ถ้าสมมติมีนกรู้นะวงในนะที่รู้เรื่อง settlement นะแอบเก็บของเนี่ยผมมองว่าแท่งวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็จะไปแรงเหมือนกันนะ นิสัย XRP เนี่ยไม่ค่อยมีประเภทยึกๆหมายถึงนี้ถ้าจะขึ้นแรงนะมันมันมักจะชอบไปเป็นชุดๆนะโดยเฉพาะถ้าเป็น เรื่องที่เกี่ยวกับคดีนะในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่ามันจะไม่ค่อยแบบประเภทขึ้นอ่อนๆนะนะขึ้นแล้วก็แบบเนิบๆค่อยๆขึ้นเพราะว่ามันไม่ค่อยใช้นิสัยเขาเป็นคนค่อนข้างกระโชกโฮกฮากนะก็คือไปก็ไปนะตบก็ตบนะดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังคืออย่างนี้นะ ถ้าเกิดแท่งเนี้ยนะตบลงมามิดเลยนะสมมติตบกลับไปแถวจุดสี่ศูนย์เลยใช่ไหมมิดเลยแท่งแดงยาวเลยนะโอเคก็แสดงว่าอาจจะยังยังไม่ใช่วงในแต่เป็นเจ้าที่ลากมาตบตบเล่นนะ สิ่งที่เราอยากได้คืองี้หนึ่งนะเราต้องพยายามยืนเหนือ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ที่เป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame Day ได้อันนี้คือระยะสั้นนะระยะสั้นนะครับนะ เป็นทั้งแนวรับแนว cut นะสำหรับสำหรับคนที่เล่นสั้นๆนะแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยที่เล่นกันมาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้เราเราก็มีของกันมานานแล้วบางคนก็มีทุนสูงทุนกลางทุนต่ำ หลายคนในในวงเนี่ยมีทุนต่ำกว่าผมเยอะเลยมีตั้งแต่บางคนบอกว่าต่ำสิบบาทก็มีนะยังมีถือกันอยู่นะโอเคเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยยังอยู่หลักสิบแบบสิบกว่าบาทนะเพราะฉะนั้นก็ถามว่าไม่ได้ทุนถือว่าต่ำมากนะ คราวนี้สิ่งที่มันน่าสนใจคืออย่างเงี้ยมันมี time frame week ที่ผมอยากให้ดูอีกทีนึง ใน time frame week เนี่ยจุดที่น่าสนใจคืออย่างเงี้ย time frame week เนี่ยมันกำลังจะขึ้นเป็นลักษณะ buy signal แท่งแรกแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆ golden cross เล็กๆนะ อี เอ็ม เอ ห้า week อี เอ็ม เอ ยี่สิบ week ตัดกันอ่า อี เอ็ม เอ ห้า มันตัดขึ้นนะคราวนี้โอ้ตรงนี้โจทย์เยอะนะมันมี อี เอ็ม เอ สองร้อย week อีกนะ อี เอ็ม เอ สองร้อย week เนี่ยนะอยู่แถวๆ ศูนย์จุดห้าสาม โอเคคราวนี้ถ้าจะให้สวยคืออะไร สมมุติว่าเช้าวันจันทร์ใช่ไหมเช้าวันจันทร์นะ เจ็ดโมงเช้าเนี่ยปิดได้เกิน ศูนย์จุดห้าสาม นะฮะอันเนี้ยจะเป็นแบบการ confirm เรื่องของไอ้สัญญาณระยะ กลางนะว่าเฮ้ยในระดับแท่ง week เองเนี่ยก็เกิด buy signal ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ดูข้ามไปเหมือนกันนะส่วนใหญ่ผมผมจะพยายามพูดล่วงหน้าไว้พอดีที่หน้าผมไปต่างจังหวัดยาวพอดีเลยไปไปอยู่ระยองเกือบทั้ง week นะเพราะฉะนั้นคลิปเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำเลยอยากจะพยายามพูดไว้ก่อนเพื่ออย่างน้อยใครก็เอามาฟังแล้วก็เป็นไอเดียนะแต่สุดท้ายต้องตัดสินใจเองนะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการชวนเชื่อซื้อขาย คุณแค่ใช้เป็นข้อมูล reference ในการพิจารณาเสริมเอาละกันนะฮะ คราวนี้ของกราฟ week เนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ได้คืองี้ภายในจันทร์นะภายในจันทร์ช่วงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยอยากให้มันปิดเกิน ศูนย์จุดห้าสาม โอเคนะโจทย์คืองี้ระยะสั้นก่อนนะ day นะ day นะปิดพรุ่งนี้เช้านะเอาใกล้ๆก่อนเนี่ย ศูนย์จุดสี่เจ็ด ใช่ป่ะโอเคนะยืนให้อยู่นะแล้วก็ลุ้นนะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เนี่ยทำโมเมนตัมใช่ไหมค่อยๆเลี้ยงขึ้นไปเนาะแล้วก็พยายามปิดให้มันเหนือ ศูนย์จุดห้าสาม นะเช้าวันจันทร์อันนี้เป็นเรื่องนะ แล้วก็ทำไมถึงพูดอย่างนี้ พอเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมผมอยากให้ย้อนหลังกลับไปดูนิดนึงเรามาดูอย่างเช่นว่าถ้าถ้าเป็นเรื่องของคดีจริงนะถ้าเป็นเรื่องของคดีเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะทำเหมือนปีสิบแปดเลยเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึง นะถ้าสมมติมีวงในนะถ้าสมมติมีวงในเกี่ยวกับเรื่องคดีนะขออนุญาตค่อยๆเลื่อนนิดนึงนะโอเค สังเกตนะช่วงไอ้เอ่อหนึ่งเจ็ดใช่ไหมช่วงปลายไอ้ bull cycle รอบที่แล้วนะมันขึ้นสี่ week แท่งอ้วนๆเลยเห็นไหมสี่ week เนี่ยจังๆเลย นะครับในเรื่องของการขึ้นนะขึ้นต่อเนื่องสี่ week นะหนึ่งเดือนเต็มๆขึ้นต่อเนื่องหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือลักษณะนิสัยว่าโอ้ถ้าเป็นรอบใหญ่ใช่ไหมรอบใหญ่เนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสไปแบบนี้เลยนะก็คือพุ่งพรวดเลยสี่ week นะไปถึงถึงถึงเป้าเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่อยากได้นะใช้คำชุดนี้ชุดนี้อยากได้นะแต่ที่บอกนะแท่ง week เนี่ยขออ้วนๆนะ จังๆก่อนขั้นต่ำอยากได้เกิน ศูนย์จุดห้าสาม นั่นคือขั้นต่ำนะถ้ามากกว่านั้นยิ่งดีโอเคนะนั่นคือนั่นคือ game plan ในระดับกลางนิดนึงนะครับนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าสัญญาณมันเริ่มดีนะแล้วก็ที่สำคัญคือมันแปลกอะผมมองว่าเออสิ่งที่มันพิสดารก็คือว่ามันมาคนเดียวนะมันมาคนเดียวมันเป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม่ปกติปกติเขาก็รอเพื่อนฝูงนะเออเล่นตามตลาดมาตลอดนะครับนะมีรอบนี้แหละมีรอบนี้แหละที่เรียกว่าเล่นแล้วพิเศษอยู่คนเดียวทำทำตัวไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นเขานะแต่ว่าพอดีตลาดรวมเนี่ยเริ่มลงเนาะเดี๋ยวต้องรอดูว่าฝรั่งตื่นมาจะเป็นไงบ้างนะครับนะโอเคนะทวนอีกครั้งนะระยะสั้นๆนะ วันนี้พรุ่งนี้เช้านะพรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงเช้านะขอเกิน ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะเอาเอาถือว่าตรงนั้นเป็นก้าวแรกก่อนนะ หลังจากนั้นนะภายในเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมอยากให้เขาขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ให้เลี้ยงนะให้เลี้ยงแล้วก็ไปปิดวันจันทร์เช้าเกิน ศูนย์จุดห้าสาม นะส่วน ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะที่โอ้โทษทีนี่มัน โอเค นะส่วนถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะทำแท่งแดงมิดเลยนะ <laughs> ก็เป็นว่าแดงกลับมามิดด้ามเลยนะลงกลับไปก้อนนี้หายไปเลยอย่างงี้นะอันนี้ก็อาจจะต้องไปรอใหม่นะกลับบ้านนอนแยกย้ายนะครับนะนั่นก็คิดว่าไม่น่าเกิดนะคิดว่าไม่น่าเกิดนะโอเคนะยังไงในส่วนของตัวคดีเองเนี่ยคิดว่าคงจะอีกสักพักหนึ่งกว่าจะมีอัปเดตเพราะว่ามันเพิ่งจะมีเรียกว่าคำร้องชุดใหญ่ๆออกไปนะล่าสุดก็ไม่มีอะไรฮะเป็นคำร้องกระจุกกระจิกเช่น เจ้า เอส อี ซี มันก็ขู่นะบอกว่าถ้าเกิดมีพวกเขาเรียก Amicus Party คือคนที่เป็นเพื่อนของศาลนะนะจริงๆมันมีสามปาร์ตี้เพิ่งรู้นะ มีจอห์นดีเตอร์แล้วก็มีไอ้ Chamber of Digital Asset มั้งแล้วก็มีไอ้ Third Party ไม่บอกชื่อ ครับมันขู่บอกงี้ถ้าเกิดใครยื่นสำนวนเพิ่มเนี่ยมันบอกมันจะใช้เวลากับการตอบ นานขึ้นนะดังนั้นก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าในเรื่องของรูปคดีจะเป็นไงบ้างแต่ว่าเบื้องต้นมันยังไม่มีคำร้องสำคัญที่ตัดสินในช่วงนี้นะครับนะรอ ดี ที พี ซึ่งซึ่งอันนั้นเนี่ย Ripple ก็ตัดไปแล้วว่าต่อให้จะออกหรือไม่ออกแล้วก็ช้าหรือไม่ช้าใช่ไหมอีเมล Hinman ไม่จำเป็นต้องเห็นนะก็จะเริ่มช่วงนี้นะอาจจะมาคุยเรื่องของ price action มากขึ้นเพราะว่าเรื่องคดีมันค่อนข้างจะชัดเจนมันมีกรอบเวลาที่ค่อนข้างจะชัดเจนยังไม่มีวี่แววว่าจะมีการ delay นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาเน้น price action คลิปต่อไปอาจจะมาคุยเรื่องของกราฟกับ price action ให้มากขึ้นนะครับนะเพราะว่าเข้าใจว่ามันก็เริ่มกลับมาได้เวลาแก้มือของเราแล้วหนึ่งปีผ่านมาอยู่ด้วยกันมานะได้เวลาที่จะผมใช้คำว่าลั่นกองรบใช่ไหมยกคนไปตีดวงจันทร์นะเจอกันคลิปหน้านะครับนะหวังว่าคงเป็นประโยชน์เช่นเคยนะครับสวัสดีครับ